พระหลัก
ไปไหนกันพี่นี่ วันนี้ภารกิจเราคือ
พระหลัก อืม
จับปู
จับปูครับเนี่ยมา
แทงปู
จับปูครับเดี๋ยวไปจับปูกันครับ
เราจะไปแทงปูกันครับ
มี พี่ลอยพี่วุฒิน้องโอลาน
อ่า
แล้วก็จ่าหมอรูปหล่อครับโอเคครับ
อืม
ภารกิจเราวันนี้เอากี่โลพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวไปรอรับชมครับ
เอากี่โล
เต็มกระป๋องครับ
เต็มกระป๋องโอเคครับ ไปครับนี่
ไม่ขึ้นพี่พี่
ทางลงครับ วิถีครับหากินหาอยู่หากินตามวิถีลูกอีสาน
ตามมาครับตามมาครับ
ตามไปครับอ่าไปตามไปครับ
ตรงนู้นก่อนไหม
แล้วมันยังไม่ชูด
เป็นไงพี่เจออะไรไหม
ผมบอกแล้วมันยังไม่ชูด
นี่ครับ มีแต่เซียนครับเซียนโอลาน
มันยังไม่ชูด
เซียนพี่ลอยเซียนวุฒิครับ ไป นี่ตอนนี้พบอุปสรรคแล้วครับน้ำลงยังไม่เต็มที่ครับ
เราต้องมารออีกสองชั่วโมง
ต้องรออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ครับ เจอหอยแครงใหญ่ หรือว่าเขาเรียกหอยคางครับหอยคาง นี่ เจออีกหนึ่งครับนี่ไม่รู้หอยอะไรครับ นี่ครับเจอแล้วครับลูกปูครับเป็นลูกปูนี่ ตัวนี้น้อยครับผม อันนี้คือปล่อยก่อนนะครับรุ่นนี้ นี่ครับเจอแล้วหนึ่งตัวครับ ปูยังนี่
ปูดำครับผม
ปูดำปูดำนี่ครับโอ้โห
ปูดำหน่อย
ปูดำน้อย โอเคครับนี่ครับ กำลังหวานเลย นี่ครับเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่
กำเลยปุ๊บ
อึ๊บเอ
กำดิกำกำเออ
อ จำ ได้แล้วครับ
พี่หลงสู้ๆโอ้
นี่
ยโอ้ยตัวนี้หนีผมแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
นี่นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
ไหนไหนไหน
นี่นั่นนะ
ไหนอ่ะนี่อ่ะ
ใช่นะที่ไฟผมนี่
อึ๊บ
โอ้ขึ้นมาพอดี
คิดว่าน่าจะเป็นไอ้เต่าเนี่ย ผมอะมา
เจอไหม
นี่ไง
อ่า
นี่ไง
เรียบร้อยดี
พี่ร้อยหนีผมเลย
เป็นไงล่ะ
หนีผมเลย
ฮะ
อ้าว
เฮ้ยปูดำนั้นเลย
ครับ
เออ
ปูดำนั้นเลยเนี่ย
อืมปูดำเลย
ที่เป็นจันทบุรีตัวสิบห้าบาทนะ
โอ้แม่งเจ็บที่ไหน
เออ
นี่ครับเจอแล้วหนึ่งตัว นี่นี่นี่ อึ๊บอ่ากำ เออเออเออ เออ นี่ครับ สุดยอด นี่ครับสองตัวเลยครับนี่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  โอ้
โอ้
เอาไงดีวะเนี่ย
โอ้ กูตะปบไม่เป็นมันนี่
เนี่ย
ใครจะบอกเราถือมีดไว้ถือไอ้จิ้มดิ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถือไอ้จิ้มดิ จิ้มหลังเลย
เห็นไหม
จิ้มเลย
อึ๊บ เอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้วไป
อ๋อเฮ้ย
เออแค่นั้นแหละ
นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอึ๊บ
เออยืนยืนถือ
อยู่ไหม
ยืนถือเหล็กอยู่เงียบ
รู้ นี่ครับได้แล้วครับอีกหนึ่งตัวครับนี่
ไอ้ใบครับผม
เออไอ้ใบไอ้ใบไอ้ใบนี่ครับ
เดี๋ยวจะไปกันเรื่อยๆครับผม
ไปต่อครับนี่ เอาลุย
ไปดู
นี่ลบลบลบ จุ๊บเรียบร้อย อืมนี่เซียนโอลาน
ผมไม่ใช่ใบด้วยปูดำด้วย
เป็นไงครับพี่เจอสักตัวยัง
ใครบอกนี่ครับ ผมแทงกับมือครับนี่
กับมือ
ตัวแค่นี้เอาไหม
นี่ครับเจอแล้วเจอแล้ว พี่ลอยมา
อ่า
ตัวใหญ่เลยตัวนี้โอ้
แทงเลยเปล่า
เออ นี่นี่ไม่แทงไม่แทงนี่
เฮ้ยเฮ้ยปูปูม้าด้วย
ของแท้ไอ
นี่ปูม้าด้วยโอ้ยตัวนี้
้ หายตัว
ใช่เป็นฝูงเลย
ตั้งหินนี่ตัวนึง ตั้งหินนี่ตัวนึง
อืม
เอาไปไหนวะ
พร้อมแทงครับ
ผมจับได้แล้ว
จับได้ยัง
จับหลังไว้แล้ว
เออ
พร้อมพร้อมแทง
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ใช่ ไปไหนแล้ววะ
แทงเปล่า
นี่ไง
นี
นี่ไงไหนไหนไหน
่ นี่
นี่ตัวกำลังพอกินครับนี่
ปูดำทั้งนั้นครับอืม
กูมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
นี่ครับ ดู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  ตึ๊บ อืม อืม กำกำ กำได้แล้ว yes นี่ครับเรียบร้อย นี่ครับความสมบูรณ์ของหอยนางรม นี่ครับแทะกัน นี่นี่นี่ นี่ครับหอยนางรมครับ นี่ อืม นี่ครับมาเจอน้องปิงทะเลครับ มากกว่าน้องปิงมาเจอน้องปูครับอีกตัวหนึ่ง
หนีไปเลย
นี่นี่นี่พี่ลอย นี่ครับปิงทะเลครับ ส่งออกประเทศจีนราคาดีครับ โอ้โหตัวใหญ่เลยนี่ครับเอาเสียบพี่เสียบ ไม่โดน เฮ้ย
อืมเอาไอ้เหี้ย
ไม่โดน
ไม่เอากล้ามเลย
เอ้ย
นี่นี่นี่ นี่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 
อุ้ย เอา
ไม่โดน เอา
หวยเอ้ย
คนเมาช้าง
โอ้มพลิกไป
ฝรั่งกิน
มันแทงดิ
ฝรั่งกิน
อ่ะเราหมอดูดิไอ้เหี้ยตากู
เอาเดี๋ยวผมแทงเดี๋ยวผมแทง
ฝรั่งกินอย่างอื่นนะอย่ากินช้างนะ
นี่ เอ้ย โอ้ย
ช้างมีผลด้วย
มึงว่ากูโถ่ไอ้หมอดูดิ
ดูไปด้วยเออเอามึงขึ้นแล้ว
ช้างมีผล
โอ้
โอ้
โอ้มันหนีบไปนี่
ว่าพี่แทงไม่แม่
นี่ครับนี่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 ตัวเบอเริ่มเลย เอาไงวะ นี่ โอ้ยปูอ่อน
ปูดำ ปูดำปูดำ
ปูอ่อนปูอ่อนพี่ โอ้
โอ้ย
โอเคครับ
ปูดำนะเนี่ย
ปูดำอ่อนพี่ยังอ่อนอยู่เนื้อนิ่มอยู่
แพงด้วยเออเนี่ยกำลังลอกเนี่ยเลยเนี่ยแพงนะเว้ย
นี่ครับผลประกอบการผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
โอ้ หาไฟแช็กไอ้บุหรี่อาวุธอยู่ที่
นี่ครับ มีหอยมีปูดำปูม้าครับผมนี่ โอเคครับได้กินแน่นอนพรุ่งนี้เมนูเด็ดๆครับโอเคครับ
หวัง
จบภารกิจนี่ครับเป็นไงพี่สนุกไหม
ภูมิใจไทยที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยได้กินอาหารทะเลแบบไทยๆนี่
ภูมิใจไทย นี่ครับ นี่ครับ พรุ่งนี้รอดูครับว่าจะเป็นเมนูอะไรครับ
มีทั้งหอยแครงหอยพอกหอยโบราณหอยปู
โอเคครับผม
หากินแบบธรรมชาติครับ
ครับผมโอเคครับ
ครับ
นี่ครับวันนี้ครับจบภารกิจหาปูครับผมนี่ ถือว่าก็พอได้กินครับพอได้ปนนี่ครับโอเคครับวิธี การหากินของพวกเราโอเคครับผม